แต้ว ณฐพร เผยฤกษ์แต่งไฮโซณัย ธีมเรียบง่าย จัดวันเดียวจบ ธีมเรียบง่าย จัดวันเดียวจบ เพิ่งจะโดนแฟนหนุ่มไฮโซณัย ปณัยทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานไป สำหรับนางเอกสาวแต้ว ณฐพร ซึ่งเป็นเรื่องราวดีๆ ที่ทุกคนต่างร่วมยินดีกับสาวแต้วอย่างมากมาย ล่าสุดสาวแต้วเล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่โดนขอแต่งงานพร้อมเผยฤกษ์แต่งว่า แต้วจำโมเมนต์ถูกไฮโซณัยขอแต่งงานได้แบบไม่ลืม เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เขาใหญ่ ฝ่ายชายบอกจะมีการจัดงานดินเนอร์ของเพื่อนตอนเย็น มีคุณแม่ พี่ ครอบครัวถูกเชิญมาด้วย ฝ่ายชายเอาผ้าพันคอที่ออกแบบเอง มันเป็นของขวัญวันครบรอบที่คบกัน ที่เขายังไม่ให้ เพราะให้ไม่ทันด้วย แค่นี้ก็พิเศษแล้ว เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นการชวนกันไปปิกนิก เป็นช่วงก่อนไปวิมเบิลดัน เลยซ้อมก่อนไปจริง และก็ถูกเซอร์ไพรส์ ถึงกับเสียน้ำตา ไม่เคยฝันว่าจะถูกขอแต่งงาน มันเรียลมาก ไม่เหมือนในละครที่เคยเล่นกัน ตกใจมากตอนไฮโซณัยคุกเข่าขอแต่งงาน และตนก็จำเซเยส และพูดแค่คำว่า จริงเหรอ ดูจากรูปได้ว่าตกใจมากจริงๆ ไม่คิดว่าจะมีใครทำเซอร์ไพรส์ตนได้สำเร็จ แต่ไฮโซณัยทำสำเร็จ ชมไฮโซณัยที่เลือกโมเมนต์แบบนี้ให้ เพราะอีกฝ่ายรู้ว่าตนนั้นรักครอบครัวมากๆ จึงชวนแต่คนที่ตนรักมาอยู่ในเหตุการณ์วันนั้นด้วย ซึ่งมีแมทภีรนีย์และมิวนิษฐาด้วย ฤกษ์แต่งงานคือมกราคมปีหน้าน่าจะใกล้ๆกันกับแมทภีรนีย์ งานที่คิดไว้คือเรียบง่าย ฝ่ายชายให้ตนเป็นคนตัดสินใจ และจัดงานแค่วันเดียวเหนื่อยทีเดียว ครบจบในวันเดียว